สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ยิงเจ้า เอ ยู หนึ่ง จี จาก JG WORK นะครับว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นยังไงเดี๋ยวมาลองชมไปพร้อมกันได้เลยครับผมตอนนี้ก็คือผมตั้งศูนย์ปืนเรียบร้อยแล้วเลเซอร์พร้อมไฟฉาย แล้วก็ ศูนย์เล็ง สี่สิบห้า องศานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสักครู่นะครับ ครับผมสำหรับระยะยิงนะครับก็ มีระยะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรด้วยกันนะครับจากจุดที่ผม นั่งเล็งนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับผมจะถ่ายผ่านศูนย์ให้เห็นนะครับว่ามันจะ ยิงตรงกับที่เล็งไว้ไหมนะครับไม่รู้มันจะตรงหรือไม่ตรงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายผ่านศูนย์ได้หรือเปล่าผมไม่เคยถ่ายรูปผ่านศูนย์เล็งนะฮะ ก็จะให้ทุกคนมองนะครับว่า ผมตั้งไว้มันเป็นรูมดครับ ก็เลยไม่สามารถมองเห็นผ่านศูนย์หน้าได้ นะครับศูนย์หน้าอยู่ตรงนี้ เลเซอร์ชี้เป้าอยู่แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ครับผมปิดไฟฉายเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะมาเล็งให้ดูกันเลยผ่านศูนย์หลังนะครับผมพยายามซูมให้ได้สุดๆแล้วฮะ มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับผม นี่เห็นไหม เล็งยากนิดนึงนะ ผมจะยิงไอ้เป้า ด้านขวาก่อนนะ เห็นเลเซอร์ไหม โดนนะครับเสียง นัดที่สามนะครับ มีมือสั่นนิดหน่อยแป๊บนึง หาศูนย์ในในกล้องก่อนในกล้องโทรศัพท์ นึงหายไปไหนวะ อ่ะเจอแล้ว เห็นไหม เดินไหมทุกคน อ้าว แป๊บแป๊บ ไม่เห็นในกล้อง อ่าลูกหมดแล้วครับผม ผมใส่ลูกไปน้อย <laughs> ยังไม่ได้ก่อลูกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับศูนย์เล็งเอียงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูเอียงยังไง มันใช้ได้จริงไหม อ่า นี่นะครับ ที่ผมทำนะครับก็คือเป็นศูนย์เล็งเอียง ติดเอียงนี้เลย เห็นไหม บนตัวปืนนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่เป็นไฟฉายเลเซอร์นะครับ ชี้เป้าง่ายมาก ติดกับ AUG เอ สอง นี่โคตรแจ่ม ผมมีราง เอ สาม อยู่นะ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาทดสอบยิง ทดสอบกับ เอ สอง ก่อน เพราะว่า เอ สาม มันค่อนข้างที่โคตรหนักนะครับ เอ สอง นี่เป็นอะไรที่เคลื่อนที่ไว เคลื่อนที่ดีกว่า เอ สาม นะครับ เอ สาม มันหนัก หนักเกิน เป็นเหมือนกับเป็นเหล็กอะรางหน้ามันตันๆเลยครับ ประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ